ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาแต่งหน้าลุคสวยหวานเป็นนางเอกและสวยเผ็ดเป็นนางร้ายนะคะ วันนี้นะคะ เรามาลุคนางเอกกันค่ะ ส่วนลุคนางร้ายนะคะ อยู่ฝั่งนี้เลย อันนี้ลุคนางร้ายนะคะ ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์นะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ชอบลุคไหนมากกว่ากัน คอมเมนต์ด้วยนะ ค่ะเรามาเจอกันเลยนะคะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาแต่งหน้านางร้ายกับนางเอกเนาะอย่างที่บอกไปนะคะคอนแทคก็คนละลายกันเนาะอันดับแรกนะคะ เราก็ทาครีมบำรุงนะคะ ทาครีมที่บางเบานะคะ ที่เรารู้สึกว่ามันบางเบาดีเนาะแล้วเราก็ตามด้วยตัวนี้เลยค่ะ เป็นนางเอกของงานนะคะ เป็นเบสนะคะ เหมาะสำหรับคนที่เป็นสิวผิวแพ้ง่ายนะคะ ใครที่เป็นสิวเออใครที่ชอบแต่งหน้าและชอบเป็นสิวนะคะ แนะนำเบสตัวนี้มากๆนะคะ เป็นเบสแล้วก็เป็นกันแดดในตัวนะคะลุคนางเอกนะคะ ก็จะใช้สีเขียวเนาะสีเขียวตัวนี้นะคะ มีสรรพคุณก็ปรับสภาพผิวหน้าให้ขาวใสนะคะ แล้วก็กันแดด เอส พี เอฟ ห้าสิบ ทีเดียวเลยนะจ๊ะ ตัวนี้เลิศมากๆเลยนะคะ ก็ขอแนะนำเลยค่ะสำหรับคนผิวที่เป็นชอบเป็นสิวแล้วผิวแพ้ง่ายแบบแต่งหน้าแล้วหนูต้องเป็นสิวทุกทีเลย แนะนำตัวนี้มากๆเลยนะคะ เกลี่ยง่ายค่ะ แล้วก็ซึมเข้าผิวหน้าเร็วนะคะ แล้วก็บางเบาไม่มันด้วยเนาะหลังจากทาไปนะคะ น่าจะแมทเข้าไปบนผิวเลยนะคะ แต่ไม่ได้แห้งนะจ๊ะ ดูความแตกต่างนะคะ ระหว่างทากับไม่ทานะจ๊ะ เห็นชัดเจนเลยเนาะเบสและกันแดดตัวนี้ก็แนะนำมากๆเลยค่ะ ค่ะ แล้วเราก็มาทาด้วยแป้งตัวนี้นะคะ เราจะใช้วิธีใช้แปรงนะคะ ปัดเอาเนาะ มันจะได้ดูเป็นธรรมชาตินะคะ ถ้าเกิดใครแพ้แป้งนู่นนี่นั่นนะคะ สามารถใช้แป้งตัวอื่นนะคะ ที่เหมาะสำหรับผิวแพ้ง่ายได้เลยค่ะ แต่วันนี้ก๊อฟไม่แพ้เนาะ ก๊อฟก็ใช้แป้งตัวนี้นะคะ ค่อยแน่นดีนะคะ เบสตัวนี้ก๊อฟแนะนำมากๆเลยนะคะ เป็นเบสที่สำหรับคนเป็นสิวใช้ได้เนาะนะคะ เรามาแต่งหน้านะคะด้วย palette มิทีนตัวนี้เลยนะคะ อันดับแรกนะคะก๊อฟก็จะใช้สีออก อ๋อไม่ใช่ อันดับแรกเรามาเขียนคิ้วนะคะ วันนี้ข้างนางเอกที่ก๊อฟเขียนคิ้วตัวนี้ก็เพราะว่าการเขียนคิ้วด้วยพู่กันนะคะ มันจะทำให้ดูเป็นธรรมชาตินะคะ ดูหน้าไม่ดุเกินไปเนาะ มันจะดูหวานๆแบ๊วๆใสๆอะไรประมาณนี้เลยนะจ๊ะ ค่ะ แล้วก็ก็มาตามด้วยการแต่งตานะคะ การแต่งตานะคะก็ก็จะใช้ออกสี น้ำตาลนะคะ มามาวาดมาระบายตรงโคนขนตาเนาะนะคะ น้ำตาลนะคะน้ำตาลทองทองอะค่ะ มาระบายโคนขนตานะคะ แล้วเราก็มาใช้สีออกชมพูมุกมุกนะคะกะปิเนาะชมพูกะปินะคะ ทาให้ทั่วเปลือกตาเลยค่ะ ลุคนี้จะได้ลุคที่นางเอกบอบบางดูเป็นธรรมชาตินะคะ นี่นะคะเราทาแค่นี้เองเลยจ้า ก็สวยแล้วเนาะ ค่ะ แล้วเราก็มาต่อนะคะด้วยการกรีดอายไลเนอร์เลยนะคะ วันนี้เราก็กรีดอายไลเนอร์ตามปกติเลยนะคะ ไม่ต้องกรีดหนามากนะ กรีดหัวบางๆนะคะ ปลายหนาๆนิดนึงเนาะนะคะ แต่เน้นบางๆเลยนะคะ ให้ดูเป็นธรรมชาตินะคะ ก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ ค่ะเรามาต่อกันนะคะนะคะ แล้วก็มาใช้สีน้ำตาลนะคะ ลงไปใต้ตานะคะ ตัวนี้เพื่อความหวานนะคะ ให้กับดวงตาเนาะค่ะ แล้วเราก็มาใช้สีขาวนะคะ เติมหัวตาเพื่อความแบ๊วค่ะ ลุคนางเอกต้องหวานหวานแบ๊วๆค่ะขออปัดมัสคาร่านะคะ แล้วก็ดัดขนตาเรียบร้อยแล้วเนาะเราก็มาติดขนตาด้วยปลอกต่อตัวนี้เลยค่ะ ดูเป็นธรรมชาตินะคะ เดี๋ยวเรามาปัดแก้มกันก่อนเนาะหลังรอกาวติดขนตาแห้งนะจ๊ะ ปัดแก้มนะคะด้วยของคิ้วเพชรเบอร์ศูนย์สองค่ะ ออกสีชมพูนะคะ แล้วเราก็มาปัดไฮไลท์ค่ะด้วยของ อี แอล เอฟ ตัวนี้นะคะ ดูเป็นธรรมชาติแล้วก็เงาเงาเนาะค่ะค่ะ แล้วเราก็มาปัดคิ้วนะคะด้วยของ Maybelline เลยค่ะนะคะ แล้วเราก็ มาติดขนตากันเลยจ้า ติดแล้วนะคะ ตาจะหวานขึ้นในระดับดาวเลยนะคะนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทาปากนะคะ ด้วยของ Just Peachy ค่ะของ Wet and Wild เนาะสีนี้จะให้ลุคที่นางเอกมากๆเลยนะคะ วันนี้นะคะก็มา complete ลุคนางเอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะลุคนางเอกแบบไม่กลัวสิวเนาะค่ะ เรามาต่อเลยค่ะ ต่อไปลุคนางร้ายนะจ๊ะ เราใช้กันแดด base ตัวนี้นะคะ จะเป็นทั้งกันแดดและ base ในตัวเนาะสำหรับคนที่เป็นสิวผิวแพ้ง่ายนะคะ เหมาะมากๆนะคะ ตัวนี้นะคะจะปรับให้ผิวหน้าขาวสว่างใสนะคะ แล้วก็เลิศมากๆเลยนะคะ คนที่หน้าดีก็สามารถนำไปใช้เป็น base คุมมันได้เลยนะคะ ดีมากจริงๆค่ะตัวนี้แล้วก็ซึมเข้าผิวนะคะ แล้วก็เกลี่ยง่ายด้วยเนาะ ค่ะนะคะเรามาตบแป้งด้วยของตัวนี้เลยนะคะ ตัวแป้งตัวนี้ดีมากๆนะคะ ราคาถูกมากแล้วก็แนบแน่นนะคะ เป๊ะเวอร์ค่ะ คุมมันได้ดีมากๆค่ะ แล้วเราก็มาแต่งหน้านะคะ ด้วย palette ของมิทีนตัวเดิมค่ะ palette ตัวนี้นี่ สวยทุกโอกาสจริงๆค่ะนะคะ เราจะใช้สีชมพูวาวๆนะคะ ลงไปก่อนเนาะนะคะ ชมพูกะปิค่ะ แล้วเราก็ใช้ชมพูกะปิ
สีชมพู ลงไป ลงไปข้างล่างด้วย
เป็นสีดำเลยนะคะ ดำเนื้อ matte ดำสนิท
ลงไปเลยจ้า ข้างล่างด้วยนะ อุ้ยทาตะเลิด นางร้ายก็ต้องดุหน่อยนะใช้มือนวดหลัง อ๋อว่าอีสานพร้อม
นะคะก็จะอย่างนี้เลยเห็นไหม ดูเผ็ดเนาะ ค่ะอันนี้ต้องเฉียวเฉียวอย่างนี้ ยกเลย ข้างหลังข้างหลังเลย อย่างเงี้ย ค่ะ แล้วก็ขอตัวไปดัดขนตามัสคาร่าก่อนนะคะ แล้วเราเอ่อเดี๋ยวจะมาเขียนคิ้วกัน ค่ะดัดตาปัดมัสคาร่ามาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเขียนคิ้วเนาะ วันนี้คิ้วนะคะ จะใช้ อี ทู ดี ตัวนี้นะคะ เพราะว่าเส้นคมกริบเป็นนางร้ายแล้วก็ต้อง จิกแล้วแบบต้องจิกแล้วจอแตกอะเออเข้าใจปะ ค่ะสังเกตได้ว่านะคะ ฝั่งนี้จะเส้นคมกว่าฝั่งนี้นะคะ ก็คือมันต้องดูเผ็ดกว่ากันเนาะนะคะ เดี๋ยวตาไปจะดูว่าเป็นนางร้ายขนาดไหน วันนี้ใช้ขนตาแบบแน่นๆหนาๆสะพรึงคึงงัน นะคะ เดี๋ยวต้องรอให้แห้งก่อน เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเรามาทาปากกันเลยนะคะ วันนี้จะใช้สีแดงนะคะ Revlon อันนี้ไม่ใช่ขนตาหลุดนะ ยังไม่ได้ตั้งใจติด รอให้มันกาวแห้งก่อนค่อยติด Revlon ศูนย์ศูนย์หกนะคะ นี่เลยเผ็ดว่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนางร้ายอุ้ยไฟไม่เห็นเลยอะ นางเอก นางร้ายกับนางเอก แค่การแต่งหน้านะคะ ก็เปลี่ยนลุคได้ แต่โอ๊ยนางร้ายลืมปัดแก้ม โอ๊ยว่าเราลืมอะไรขอใช้ตัวเดิมแล้วกันนะ ออกสีส้มๆนะคะเบอร์นี้เบอร์อ๋อศูนย์หกเฮ้ย เฮ้ยไม่ใช่ เอ้ย อ๋อสีชมพูนี่เบอร์ศูนย์สองนะคะ สีนี้เบอร์ศูนย์หกเออ เบอร์เบอร์เออเออเวลาไปล่วงเลย นะคะ แต่นางร้ายนะคะก็จะเน้น shading ซะมากกว่าเนาะ เพราะว่า shading อ่า มันจะทำให้หน้าดูเปรี้ยวขึ้นเผ็ดขึ้นนะคะ อืม เดี๋ยวต้องไปตัดต่อคลิปอีกมันยาวเกิน นี่เลยนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ นางร้ายกับนางเอกนะคะนางร้าย กับนางเอก วันนี้ก็ก็ขอบ๊ายบายแล้วนะคะ ฝากผลิตภัณฑ์ตัวนี้ด้วยนะคะ นี่เป็นกันแดดสำหรับคนเป็นสิวนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่เป็นสิวแต่ชอบแต่งหน้านะคะ เหมาะมากๆ เพราะว่าเป็น base ที่เลอค่ามากๆนะคะ ทาไปแล้วคุมมันนะคะ กันสิว ป้องกันสิวอักเสบนะคะ ลดความที่เป็นสิวอะนะคะ นี่เลยเป็น acne นะพูดง่ายๆนะคะเลิศมากๆเลยมีทั้งหมดสองสีให้เลือกเลยนะจ๊ะ วันนี้ก็บ๊ายบายแล้วนะคะสำหรับนางร้ายกับนางเอกวันนี้ ฉันไปก่อนนะ ไปก่อนนะคะ
นั่นแหละเนาะ